ตู5เราจะไปที่นู่นที่นี่
ค่ะ
เราถึงเราพิจารณาสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมเนี่ยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาผมเคยพักค้างที่ประตู4แล้วก็มีปัญหาไอ้เรื่องผิวจราจรนี่แหละจนถึงขนาดรัฐบาลอ้างไอ้เรื่องประชาชนไปใช้
อืม
การชุมนุมบนผิวจราจร ประกาศเป็นความมั่นคงนะ
อ่า
เอาสาร
อ่า
พระราชความมั่นคงควบคุมเส้นทางเข้าออก
ลกแล้ว
เราจะ ซึ่งมันผิดเจตนารมณ์ของความมั่นคงความมั่นคงจริงๆเนี่ยประกาศใช้เพื่อแก้ไขปัญหาจราจรเลยผมว่าไม่ใช่ ผมก็พยายามจะสร้างบรรทัดฐานเอาเรื่องไปฟ้องถึงศาลปกครองไปถึงศาลนู่นนี่ก็ยังไม่มีบรรทัดฐานลงมา
ค่ะ
ในสิ่งเหล่านี้ว่าการใช้ อำนาจการที่รัฐบาลอำนาจบริหารนี่รัฐบาลจะอำนาจแล้วประกาศใช้ตามพระราชบัญญัติความมั่นคงอ้างเพื่อแก้ไขปัญหาจราจรอะไรนี่ใช่หรือไม่ใช่
อืม
บรรทัดฐานนี้ยังไม่ชัดเจนแต่ผมคิดว่าถ้าเราลงผิวจราจรเมื่อไหร่ผมว่ารัฐบาล
ค่ะ
ต้องประกาศ พระราชบัญญัติตามพระราชบัญญัติความมั่นคงเนี่ยแหละ
เหมือนวันที่24 ธันวา ยังไม่ได้มาเลยประกาศไว้ก่อนแล้ว แหมเรามีความเฮ้ยตกลงนี่ มันประกาศได้ง่ายๆเหรอคะคำว่าประกาศพรกนี่ค่ะอาจารย์
นะฮะ
มันประกาศได้ง่ายขนาดนั้นเหรอคะ
อันนี้ก็ขอชี้แจง ความชัดเจนเพื่อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรายการช่อง 13 สยามไทยอยู่ในการขับเคลื่อนเวทีเดินทางไกลกอบกู้ราชอาณาจักรไทย
ค่ะ
ณศูนย์กลางอำนาจกรุงเทพมหานครให้เข้าใจ
ค่ะ
ว่าเรื่องราวมันเป็นงี้เหตุผลมันเป็นงี้หลักการมันเป็นอย่างนี้แล้วก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกหมู่เหล่าเลย
ค่ะ
ที่เข้าใจแล้วก็ร่วมเป็นพลังเดียวกันเป็นพลังธรรมาธิปไตยเดียวกันร่วมให้การสนับสนุนตามความพ้องแต่ละท่าน
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลย โดยเฉพาะผม มีกำลังใจมากที่ท่านยกกันมาเป็นครอบครัวครอบครัวเลยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วครอบครัวเหล่านี้จะเป็นครอบครัวที่รวมกันเป็นพลังสร้างราชอาณาจักรไทยร่วมกันต่อไป แล้วถ้าเราเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยผมมั่นใจว่า เราจะได้ราชอาณาจักรไทยของเราคืนมา
อืม เป็นนิมิตหมายที่ดี
เป็นนิมิตหมายที่ดี
เพราะเราชุมนุมมาทุกครั้งไม่ออกมาลักษณะยกครอบครัวมาส่วนมากจะแตกแยกระหว่างหนึ่งสามีกับภรรยาหรือ พ่อกับแม่แล้วก็ลูก
ใช่
ไม่ลงรอยกันทุกครั้ง
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ได้ราชอาณาจักรไทยก็จะไม่ถูกแบ่งแยกถึงแม้มีขบวนการที่ขับเคลื่อนในฐานะที่เป็นรัฐบาลไม่ว่าพรรคไหนก็ตามมาตั้งแต่ปี 2543 เพื่อจะเกิดเหตุการณ์แบ่งแยกราชอาณาจักรไทย
ค่ะ อืม
ก็จะไม่เกิด
ค่ะ
นะถ้าประชาชนตัดสินใจถูก
ค่ะ
นะครับแล้วรวมเป็นพลังใหญ่
ค่ะ
เรื่องของการที่จะพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขก็จะเกิดขึ้นจริง
อืม
แล้วก็จะสามารถทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ อยู่ในสถานะอย่างสถิตสถาพร
ค่ะ
พี่น้องประชาชนก็จะ มีความสงบร่มเย็นภายใต้พระบารมีได้
ค่ะ
ดังที่เราเคยมีมาตลอดร่วมสมัยเราไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
ดังนั้นในสิ่งเหล่านี้ก็คือขอขยายวงเป็นภาษาง่ายๆในค่ำคืนวันนี้แล้วก็หลีกเลี่ยงภาษารัฐศาสตร์นะครับ <laughs> นะครับเพื่อให้เข้าใจง่ายๆว่าพ่อแม่พี่น้องที่บอกว่าแล้วเมื่อไหร่จะเปิดเวทีปราศัย
ค่ะ ค่ะ
ก็บอกว่าเมื่อเรามีมุมว่าเราอาจจะต้องย้ายจากสนามชัยเพราะมันเริ่มเต็มพื้นที่แล้ว
ค่ะ
ก็ขอให้เราขยับขยายลงตัวก็จะตั้งเวที
ค่ะ
นะครับเวทีที่เป็นทางการของเครือข่ายภาคประชาชนไทย
ค่ะ
ในการที่จะชี้แจงอะไรหรืออะไรเป็นทางการถูกไหมครับ
ค่ะ
วันนี้ก็หยุดถือว่าอยู่ในลักษณะทำความเข้าใจลำลองเป็นความคิดเชิงส่วนตัวยังไม่การออกแถลงการเป็นทางการนะฮะวันนี้
ค่ะ ค่ะรอก่อนค่ะ
แต่ว่าเราก็พยายามชี้แจงแถลงไขอธิบายความประกอบเพราะว่าบางท่านติดตามบ้างไม่ได้ติดตามบ้างบางท่านก็ติดตามตลอดไปท่านก็เข้าใจแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ ขอย้ำอีกทีครับว่า เราไม่ใช่ไม่อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องรับทราบอะไรล่วงหน้า แต่ เราไม่ค่อย สะดวกใจ กับ สิ่งที่รัฐบาลทำอยู่กับพวกเรา
อืม
ในการชุมนุมครั้งล่าสุด
ค่ะ
ในการ สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจรวมทั้งเจ้าหน้าที่อสเนี่ย
ค่ะ
ขัดขวางการทำหน้าที่ของพี่น้องประชาชนตามรัฐธรรมนูญตามความเข้าใจของเรา
ค่ะ จากรัฐธรรมนูญนะ
ส่วนท่านจะมามองว่าเป็นกลุ่มพี่น้องประชาชนปลุกระดมมาเพื่อโค่นล้มรัฐบาลอะไรก็เป็นสิทธิท่านคิด
ค่ะ
ซึ่งเรื่องเหล่านี้ท่านก็ตั้งข้อกล่าวหาพวกเขา
อืม
กำลังอยู่ในฐานะอยู่ในระบบยุติธรรมที่ต้องพิสูจน์ต่อไป
ค่ะ
นะครับ ฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดก็ขอสรุปความตรงนี้แหละครับว่าเมื่อเขากล้าใช้อำนาจตามอำเภอใจเลยเถิดไปโดยไม่เคารพต่อรัฐธรรมนูญถึงขั้นจะแบ่งแยกราชอาณาจักรเราจะไปเปิดเผยเขาทุกเรื่องได้ไงว่าเราจะต้องทำอะไรวันไหนอย่างไร <laughs> มันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
นะครับผมก็เน้นพ่อแม่พี่น้องให้เข้าใจนัยยะไม่ใช่เหรอว่าผมถือว่าการขับเคลื่อนมาในรอบหลายปีที่มาถือเป็นบทเรียนในการขับเคลื่อนทุกครั้งที่จะต้องมาประมวลหาข้อแข็งข้ออ่อนเพื่อให้การเคลื่อนไหวครั้งนี้บรรลุเป้าหมายที่ประชาชนทุกคนอยากเห็นอยากได้อยากเข้าถึง
ค่ะ
นั่นก็คือความสงบเรียบร้อยของพี่น้องประชาชน สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่อยู่ในฐานะสุ่มเสี่ยงต้องอยู่ในฐานะสถิตสถาพร
ค่ะ
ราชอาณาจักรไทยไม่ถูกแบ่งแยกไม่ใช่เหรอการปกครองต่อไปนี้เนี่ยผู้ใช้อำนาจในฐานะบริหารหรือฐานะรัฐสภาจะต้องเป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญใช้เพื่อพี่น้องประชาชน
ค่ะ ค่ะ
ใช้เพื่อความประโยชน์สุขของพ่อแม่พี่น้องประชาชนตามพระปฐมบรมราชโองการเราต้องการไปถึงตรงนั้น
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้ผมเรียกว่าการเคลื่อนไหวเพื่อสร้างประชาธิปไตยที่เป็นจริง
ค่ะ
ไม่ใช่ปล่อยให้เขียนไว้แค่รัฐธรรมนูญแล้วก็ปล่อยให้นักการเมืองมาปั่นหัวเราว่าจะแก้
อืม
ฉบับนู้นดีกว่าฉบับนี้
ค่ะ
จะแก้มาตรานู้นมาตรานี้
ค่ะ
สิ่งที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้ ให้รัฐพึงส่งเสริมสนับสนุนตามมาตรา 87 รัฐไม่ทำสัก ข้อเดียว
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
มีแต่ข้าราชการเป็นเฉพาะตัวบุคคลมาแอบทำหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนเช่นการไปใช้พื้นที่ลำตะคอง
ค่ะ ค่ะ
ในการทำในตามรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
เรามีสิทธิ์ใช้นะเพราะเป็นพื้นที่ของรัฐ
ค่ะ
เราจะต้องส่งเสริมสนับสนุนใช่ไหมแต่รัฐบาลไม่เคยมารัฐสภาไม่เคยแลสสไม่เคยมาเยี่ยมสวไม่เคยมา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วจะบอกว่าเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนได้ยังไง
ตัวแทนส่วนตัวเขาค่ะ
<laughs> นี่
ค่ะ
เรากำลังคิดว่าข้าราชการเดี๋ยวนี้แย่แต่พอคลุกคลีตีมงจริงๆข้าราชการตำรวจก็มีดี
ค่ะ
ข้าราชการพลเรือนก็มีดี
ค่ะ
ไอ้หงหัวเนี่ย
อืม
น่าคิด
ค่ะต้องดูใหม่
ถูกต้อง
ค่ะเขาบอกว่าถ้าหัวไม่สั่นหางนี่ไม่ไปแต่วันนี้ หัวบงหัวนิ่งแล้วค่ะอาจารย์
เหรอ
เพราะฉะนั้นก็อยากให้หางทุกหางที่กำลังจะสายให้เลิกสายซะ
ตอนแรกเราก็คิดว่ามีแต่ตำรวจภูธรแต่เฉพาะโคราชเป็นใช่ไหมที่
ค่ะ
นำขบวนพ่อแม่พี่น้องเดินขบวนเข้าไปในเสริงสางรณรงค์เรื่องไทยกัมพูชาไปอำเภอต่างๆท่านก็ทำให้
ค่ะ อืม
ก็มาเสียคะแนนตำรวจภูธรตอนจะหาว่าผมไปปิดถนนมิตรภาพ
ปากช่องนะ
ถูกไหม
ตื่นตระหนกไปหน่อย
แต่พอเข้ามาตำรวจนครบาล
อ่า
มันก็มี ข้าราชการตำรวจนครบาลเข้าใจเราอะ
อ่า
ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่ไปคิดว่าตำรวจนครบาลทุกคนเป็นบาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลผมว่าไม่น่าจะใช่นะ
ไม่น่าจะใช่ละค่ะค่ะ
ไม่น่าจะใช่แล้ว
ค่ะ
หลังจากเราคุกคีตีโมงในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็ผึงคือว่าสุดท้ายจริงๆ
ค่ะ
ผมมั่นใจว่าไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ พลเรือนข้าราชการทหารข้าราชการตำรวจพี่น้องประชาชนถึงวินาทีสุดท้ายผมว่าเราเข้าใจกันได้
ค่ะเลือกประเทศชาติแน่นอนค่ะ
เลือกประเทศชาติแน่นอน
นักการเมืองต้องเอาไว้ทีหลัง ค่ะ
<laughs> ฉะนั้นวันนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชน เราคิดว่าถึงวาระโอกาสที่จะต้องเว้นวรรคนักการเมืองร่วมกันหรือยังล่ะ
อ่า
ไม่ว่าจะพรรคไหนเว้นวรรคเขาเถอะ เพื่ออะไรรู้ไหมพี่น้อง เพื่อบุญกุศลตัวเขาเองและบุญกุศลของพวกเราว่าเราจะไม่สร้างเงื่อนไขให้พวกเขาทำบาปอีกต่อไปไง
ค่ะ
การที่เราสร้างเงื่อนไขไม่ให้ใครคนใดท่านหนึ่งทำบาปต่อไปพระพุทธเจ้าว่าได้บุญกุศล
ค่ะ
ตกลงประชาชนก็ได้บุญกุศล
ค่ะ
ข้าราชการที่หลงผิดทำอะไรไปรับใช้คนบางคนเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนเขาจะได้หยุดทำบาปเขาจะได้บุญมาจนล้นจะได้บุญใหญ่ทั้งประเทศนะ
ค่ะ เท่ากับนี้ทุกคนได้บุญกันหมด
ใช่
คือประเทศชาติต้องอยู่รอด อย่าไปเอานักการเมือง
นี่
ต้องเอาประเทศชาติไว้ก่อน
พูดถึงมิติธรรมะนะเพราะเรากำลังสร้างพลังธรรมาธิปไตยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายเราก็เปลี่ยนธรรมะเป็นหลักของการปกครอง
ค่ะ
ในฐานะอำนาจอธิปไตยถึงเรียกว่าธรรมาธิปไตยไง
ค่ะ
ถ้าร้อยอย่างนี้ได้ก็เป็นการปกครองโดยธรรม
อืม
ซึ่งประเทศไทยทำได้อยู่แล้วเพราะองค์พระมุขท่านทรงทศพิธราชธรรม
ค่ะ
เป็นแบบอย่างพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ถ้าเราเดินตรงนี้ได้ก็จะเป็นคำตอบต่อ ประชาคมโลกไม่ใช่ประชาคมอาเซียนนะ
อ่า
ขณะที่รัฐบาลตัวดีมองแค่ประชาคมอาเซียนเรามองเป็นประชาคมโลกเลยเพราะวันนี้ยุโรปก็ไปไม่ได้
อืมแค่อาเซียน ค่ะ ค่ะ
การปกครองของยุโรปเนี่ยถึงแม้เรายึดถือเป็นแบบอย่างของประชาธิปไตยแต่ทำไมเป็นหนี้เป็นสิน
อืม
ทั้งหลายประเทศเราแม้แต่อังกฤษล่าสุดหรือฝรั่งเศสล่าสุด
ค่ะ ค่ะ
คุณน้อยทราบไหมเขาอะไร รัฐบาลต้องขายเหล้าเก่าเพื่อเอาเงินเข้ามาน่ะ
อ่า
มันถังแตกถึงขนาดนั้น
ค่ะ
ก็แสดงว่าระบบเศรษฐกิจระบบวิถีชีวิตระบบการปกครองของ ประเทศในยุโรปไม่น่าจะใช่ของโลกแล้ว
ค่ะ
โลกมันเปลี่ยนผ่านแล้ว
ค่ะ
ราชอาณาจักรไทยน่าจะสร้างแบบอย่างสิ่งเหล่านี้ได้เพราะเราเสื่อมทรุดถึงขีดแล้ว
อืม ค่ะ
น่าจะถึงเวลาที่เราก้าวกระโดดขึ้นมาเสียที นอกจากจะเป็นประโยชน์สุขต่อพี่น้องมหาชนชาวสยามแล้วไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเกษตรกร
ค่ะ
ถึงเวลาที่จะต้องลืมตาอ้าปากได้ถึงเวลาจะต้องมีอนาคตแทนที่จะต้องให้นักการเมืองมาอ้างบุญคุณเพื่อประกันราคาพืชผลอย่างเดียว
อ่า
หรือจะอะไรต่ออะไรมันไม่ใช่อ่ะ
ค่ะ
ประชาชนจะต้องเข้มแข็งตามพระราชนิทานพระองค์ท่าน ที่ให้ประชาชนยืนอยู่ได้โดยลำแข้งตัวของตัวเอง
ค่ะ
แต่วันนี้พรรคการเมืองทุกพรรคให้ประชาชนพึ่งพรรคการเมือง
ค่ะ
ภายใต้โครงการประกันราคาพืชผลทางเกษตรมันไม่ใช่นี่
การประชานิยม
มันไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่รัฐสวัสดิการเป็นรัฐประชานิยมที่กำลังจะล่มสลาย
สุดท้ายเวลามันหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วค่ะอาจารย์ส่งท้ายหาพี่น้องแล้วนะคะ
พี่น้องครับผมขออภัยพ่อแม่พี่น้องวันนี้ผมรบกวนพ่อแม่พี่น้องถึง5 ทุ่ม
ยอมอยู่
จริงๆที่ผม อ่านนั้นได้เพราะว่าผมไม่ต้องเดินทางกลับไงเพราะผมพักค้างที่นี่
อ่า
เมื่อสถานีให้ผมถึง5 ทุ่มผมก็จะขอลำลาพ่อแม่พี่น้องไปหลับนอนแล้ว เมื่อก่อนที่ช่องผมจะทำไม่ได้
อ่า
ผมต้องจบที่ 3 ทุ่ม 45เพราะผมต้องเดินทางกลับไปศรีนครินทร์
ค่ะ
มันก็
มันไกล
หลับพอๆกับ5 ทุ่มเหมือนกัน
ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้ในวันจันทร์ผมก็นอน ในที่เคยนอนมาแหละแต่ว่าผมได้ประหยัดเวลาการเดินทางมาเพราะผมมาค้างที่นี่ก็ขออนุญาตลำลาพ่อแม่พี่น้องในค่ำคืนวันนี้ไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตลำลาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ